LottoBanbanสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอนะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็มีธุระนิดนึงนะก็เลยจะขออนุญาตมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ละกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน หนูบอกเลยนะสาม หนูบอกเลยนะสามตัวของเรานะทุกคนเข้าหมดนะในตารางอ่ะหนูจับให้ไม่ได้นะทุกคนนะหนูเก่งสะศูนย์สามหนึ่งให้เก่งศูนย์สี่หนึ่งให้นะคะมันมาสามศูนย์สี่ มันมาตรงนี้เลยทุกคนแล้วก็มาหลักนี้ด้วยนะทุกคนสามสองหกนะทุกคนดูดิ นะดูนะสามตัวนะดูนะ เกินไปนะเกินไปจริงๆนะคะเออนะคะ หกสองเราก็มีในชุดนะแต่เราได้หนึ่งสี่ไปหนึ่งตัวทุกคนหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะเราได้ไปหนึ่งตัวจริงๆอ่ะทุกคนดูดิหนูเก่งหนึ่งสี่ให้สามหนึ่งให้นะ ดูดิดูหนูเก่งให้นะคะแล้วดูมันออกทุกคนศูนย์สี่สองก็ไม่ได้ใช่ไหม ศูนย์สี่หนึ่งก็ไม่ได้มาศูนย์สี่สามมาลายตรงที่หนูไม่จับให้ทุกคนนะเป็นลายที่หนูไม่ได้จับให้เลยนะคะศูนย์สามสี่เนี่ยนะคะก็ใครได้ก็ดีใจด้วยนะใครไม่ได้ก็ว่ากันใหม่นะทุกคนแล้วศูนย์สี่ก็อยู่ในชุดด้วยทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะเออนะคะอ่ะอย่างน้อยตัวเจาะก็ยังมาเนาะสำหรับหลักสี่นะหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะมีตัวชนในปฏิทินของเราด้วยวันนี้ปฏิทินของหนูฟันสี่ไปนะใครเป็นสายปฏิทินเมื่อวานนี้นะคะสามรัฐก็ลงให้เรานะสามรัฐลงปฏิทินให้เราด้วยนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะเมื่อวานนี้ไม่ลงขออภัยวันนี้น่าจะลงปฏิทินให้เรานะคะยังไงก็ลองดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เอ่อ วันที่ยี่สิบแปดละกันอ่ะเดี๋ยววันที่ไม่เกินสามสิบอ่ะเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์หวยไทยให้ทุกคนนะหลักเด่นของเรามาแล้วค่ะหวยไทยงวดนี้นะคะเด่นมาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอรอตัวเจาะสักหน่อยนะไม่เกินวันที่สามสิบทุกคนหนูไลฟ์บอกทุกคนแน่นอนนะสำหรับหวยไทยออมสินในงวดนี้นะคะเดี๋ยวหนูขอไปกันต่อละกันสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะทุกคนโหได้ตัวเด่นอะไรวะลืมแล้วเนี่ยโอเค ได้ตัวเด่นก็คือหลักสองทุกคนสองหนึ่งศูนย์นะคะแปด เจ็ดหกทุกคนสองหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหกโอเค ขอเป็นคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆละกันนะคะวันนี้นะขออภัยนะทุกคนวันนี้คิดถึงพี่ทุกคนนะคะ โอเคแปดหนึ่ง แปดศูนย์แล้วก็แปดหกนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ วันนี้จะไปซื้อของนิดนึงทุกคนแต่ไม่ซื้อดอกไม้นะดอกไม้ซื้อมาแล้วก็ถวายไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอให้มันเหี่ยวล็อตนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อล็อตใหม่กันนะสำหรับการอยากทำบุญกับเอ่อวัดเอ่อหลวงปู่บัวเกตก็ยังทำได้นะจ๊ะทักมาหลังบ้านได้เลยเด้อนะคะ โอเคตัวกันนะก็จะเป็นสอง สองเก้าแปดเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ตัวกันก็จะประมาณนี้หวังว่าวันเสาร์จะเป็นวันของเราแล้วกันเนาะพี่พี่จ๋าเสาร์อาทิตย์เนี่ยทางเลขก็ค่อนข้างยากนะคะจริงๆมันก็ยากทุกวันนั่นแหละนะคะจริงๆนะคะ เอาล่ะนะตัวเด่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวเด่นจะได้ประมาณนี้แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดหกสองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ อืม โหพรุ่งนี้มีตัวเด่นแบบ ชนค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันตัวเด่นชนค่อนข้างแรงเลยนะคะ เดี๋ยว มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวันเสาร์นะทุกคน มันจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้วันนี้นะทุกคนเลขไหลก็ยังสวยงามนะทุกคนนะเลขไหลนะคะ เลขไหลของเรานะในปฏิทินนะทุกคนสวยงามนะสวยงามจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนูจับสามตัวให้ละกันนะสำหรับสามตัวหนูขอจับเป็นลายล่างละกันทุกคนลายล่างมันมานะ หกศูนย์เจ็ดนะคะหกศูนย์แปดนะคะแล้วก็หกศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งแปดนะแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะทุกคนหนูขอเก็งเป็นตำแหน่ง ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดให้ละกันนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันเสาร์ของเรานะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะทุกคนน่าจะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็หวยไทยหนูขอช้าสุดเลยวันที่สามสิบนะคะให้เร็วกว่านี้ไม่ได้เลยทุกคนหนูไม่ฝันเลยนะคะคือได้ตัวเด่นมาแล้วแต่ว่าขอรอตัวเจาะสักหน่อยละกันนะทุกคนจ๋า ไปซื้อลอตเตอรี่ทันแน่นอนทันทันทันนะคะเดี๋ยวหนูขอฟัน ศูนย์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันทุกคนไม่กล้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยช่วงนี้นะ <laughs> แล้วก็ฟันแปดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหวังว่าวันเสาร์จะเป็นวันของพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมวันนี้ก็ขออนุญาตลงไปคลิปวิดีโอเนาะ ตามนี้ทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนปฏิทินน้องนะคะปฏิทินน้องใกล้จะสิ้นเดือนแล้วทุกคนขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนกันแล้วก็ใครยังไม่ได้อุดหนุนก็ฝากทุกคนอุดหนุนไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวจะ เปิดห้องเร็วๆนี้ทุกคนก็ใครอุดหนุนไว้ได้เข้าห้องแน่นอนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ